สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจะมีรีวิวเกมที่ชื่อว่า Toss Your Cookie กันค่ะ เกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากเลย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกัน ในข้างในเนี่ยจะมีคุกกี้เต็มไปหมดเลย มีคุกกี้หลายชนิดมาก สตรอเบอรี่ คุกกี้หัก fortune cookie มีนม แล้วก็มีลูกเต๋าสองอัน อันนี้เกมนี้เล่นได้ประมาณสามถึงแปดคน เกมอาจจะจบไวมากแบบสามนาทีจบ หรือบางทีอาจจะแบบนานถึงสิบห้านาทีแล้วแต่เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นกันว่าเล่นยังไง ทีนี้วิธีเล่นนะคะ เรามีคุกกี้เนี่ยแปดชนิด เดี๋ยวตอนนี้เราจะเล่นสี่คนก่อนละกัน เราก็เก็บออกสี่ชนิด เนี่ยเก็บออกหมดเลยนะ อย่างเงี้ยคุกกี้ fortune cookie เราไม่เล่นเงี้ยเราก็เก็บออกไปเลยทั้งชนิด เราจะเล่นแค่สี่อย่าง แล้วเราก็จะใส่ อันนี้ wild card คือคุกกี้รสอะไรก็ได้ อันนี้คุกกี้หักไม่มีใครอยากได้ แล้วก็เราจะใส่นมแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะคว่ำแล้วเราก็จะ mix หมดเลย ทีนี้เกมนี้ก็คือเราต้องเดี๋ยวเราจะจั่วคุกกี้คนละเจ็ดอัน จุดประสงค์ของเกมก็คือใครก็ตามมีคุกกี้รสเดียวกันครบห้า สมมติในมือเรามีเจ็ดนะ สมมติมีสี่ อาจจะมีอันนี้อีกอันห้า หก อันอย่างนี้ก็ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องมีนม ใครมีคุกกี้รสเดียวกันครบห้าอัน แล้วมีนมชนะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนชนะมีคนเดียวแน่นอน เพราะว่าทั้งกองเนี่ยมีนมแค่แก้วเดียวเท่านั้น โอเคนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราคว่ำคุกกี้หมดเลย จั่วคนละเจ็ดอัน ทีนี้พอก่อนเริ่มเล่น เราก็จะทอยลูกเต๋า ทีนี้ลูกเต๋ามันก็จะมีคำสั่งค่ะ หลายอย่าง อย่างเช่นแบบบางอันอาจจะเป็นแบบ อ่า right หนึ่งก็คือทุกคนส่งคุกกี้ไปทางขวา สมมติ right สอง ส่งคุกกี้ทางขวาสองอัน หรืออย่างเช่น toss สองคือทอยคุกกี้ลงบนโต๊ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นคร่าวๆค่ะว่าแบบเล่นเราเป็นยังไง อ่ะ งั้นเดี๋ยวหญิงเริ่มก่อนนะ ทอยเต๋า โอเค toss นม ใครมีนมทิ้งลงมา ใครมีนมบอกก่อน อ่ะ นี่มีนมใช่ไหม นับหนึ่งสองสามทิ้งนะ เราแย่งกันหยิบ หนึ่งสองสาม อ่ะ อย่างเงี้ยได้นมไปคุกกี้เกินให้เพื่อนสุ่มในมือใบหนึ่ง เอาเอานมเก็บไปก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ วนซ้าย อ่ะ สวิตช์สามสลับกับใครก็ได้สามอัน ทิ้งลงมาก่อนสามอัน คว่ำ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 สามอัน อ่ะ จะสลับกับใคร อ่ะ สุ่มมาเลยสามอัน โอเค อ่ะ ใครมีนม ส่งนมไปทางซ้าย อ่ะ ส่งไปเลย <laughs> สุ่มอันนึง อย่างเงี้ยเกมมันก็จะสลับเล่นไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งใครมีคุกกี้ครบห้าอัน แล้วก็มีนมครบ อย่างนี้ สวิตช์นม ใครมีนมส่งให้จอร์จ อ่า หนึ่งอัน อ่ะ ใครมีนมส่งไปทางขวา Toss นม ใครมีนมทิ้งนมลงมา โอ้ยยังไม่นับเลย
เอาเหรอยังเหรอมามามา
ไวมากโอเคไม่เป็นไร
โอเค
เร็วมากเลย ให้หนึ่งอันด้วย อ่ะ ตาพี่ปะทีนี้ action ที่มันจะแบบตลกมากอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ toss all ถ้า toss all ก็คือทิ้งคุกกี้หมดมือ อ่ะเดี๋ยวลอง action นี้นะ toss all นะ เตรียมพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดอันนะ เจ็ดอัน เจ็ดอัน สี่ห้าหกเจ็ด มีใครเกินเปล่า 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาเกินเลย อ่ะ เกม เกมก็จะอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันเล่นไปเรื่อยๆ วนไปกันจนกระทั่งใครก็ตามมีคุกกี้ในมือรสเดียวกัน ห้า อัน แล้วก็มีนม ก็ชนะ เกมก็จะจบอย่างนั้น เมื่อกี้ก็เป็นวิธีการเล่นรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับ Toss Your Cookie เกมนี้สนุกมากเลยเพราะว่าเล่นได้เยอะตั้งถึง แปด คนเนี่ยโอ้โหเวลาเล่น แปด คนเวลา Toss Cookie นี่จะแบบแย่งกันมันมากอะไรเงี้ย ก็ไว้มาลองเล่นกันได้นะคะที่ Lanlalen ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ